สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะนะครับ วันนี้นะครับวันที่เราพบเจอกันนะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม พศ 2565 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมรถกันนะครับ รุ่นที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมรถนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังข้อคิดกันเล็กน้อยนะครับ ลบ100ครั้ง ชนะ100ครั้งเป็นยังไง คืออะไรครับ คือ การที่เราจะไปต่อสู้กับปัญหาต่างๆของตัวเองนะครับ ปัญหาที่เราเจอคืออะไรบ้าง เช่น ปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่สู้นะครับ เราไม่ไปดิ้นรนที่จะสู้กับมันนะครับ มันก็จะแพ้ยับอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกับว่าข้าศึกเราเนี่ยเขากำลังจะโจมตีเราใช่ไหมครับ เราก็สู้เลยครับ กัดฟันสู้ไปเลยนะครับ เดินหน้าสู้ไปเลยนะครับ ใช้กำลังของตัวเองนะครับ แสดงออกมาว่า เอ๊ะ เราจะเอาชนะมันได้แล้วนะ เราก็ต้องสู้มันครับ สู้มันสุดกำลังนะครับ จะล้มกี่ครั้ง ก็อย่าไปแพ้มันนะครับ เราก็สู้มันต่อไปนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาชนะ ความกลัวอยู่แล้ว เราก็ต้อง วิ่งหนีมันนะครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หนีมันไปเลยครับ หรือว่าถ้าใคร ไม่อยากหนีปัญหา ไม่อยากหนีปัญหาที่เกิดขึ้น ก็สู้ครับ สู้มัน เดี๋ยวมันก็ดีกับตัวเรานะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปชมรถนะครับ ทีนี้รุ่นที่พี่จะถ่ายให้ดูกันนะครับ เป็นรุ่นที่ หลายคนชอบมาก ชอบจริงๆด้วย เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวหรือไม่ก็พวกครอบครัวเนี่ยเขาจะเน้นเอาไป พาครอบครัวไปเที่ยวยิ่งใกล้ช่วงหยุดยาวละ ใกล้สงกรานต์แล้วหารถกันไว้หรือยังครับ หารถไปเที่ยวกันเร็วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ เป็น คันสวยด้วย <laughs> ไปเชิญครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max 2022 นะครับ รุ่น Cab4 1.9 S เกียร์อัตโนมัติ ราคานะครับ ถ้าเป็นสีขาวแบบในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น 726,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเงินโบฮีเมียนนะครับ ก็จะเป็น 733,000 บาทนะครับ เที่ยวที่แล้วถ่ายสีเงินโบฮีเมียนไปมีการบอกป้ายราคาผิดเล็กน้อยนะครับ ก็ดู คันนี้แก้พิษ แก้เผ็ดอันเก่าไปก่อนนะครับ ดูไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยนะครับในตอนที่1นะครับ รุ่นนี้ก็เหมาะมากเลยนะครับสำหรับรถครอบครัวในราคาย่อมเยาในราคามิตรภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเชิญครับ ด้านบนนะครับประกอบไปด้วยเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับเสาอากาศแบบสั้นปรับพับได้นะครับ ต่อมานะครับกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่เข้าภายในห้องโดยสารเมื่อเราเข้าไปนั่งนะครับก็จะรู้สึกได้ถึงความเงียบนะครับ ต่อมานะครับใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับสามารถยกขึ้นเพื่อทำความสะอาดกระจกได้นะครับ รูฉีดน้ำก็จะถูกติดตั้งไว้อยู่ใต้ฝากระโปรงด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับดีไซน์หนักแน่น มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์แอโรไดนามิกทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงรับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถกันอย่างลงตัวนะครับ ต่อมานะครับชุดไฟหน้า และระบบส่องสว่างนะครับชุดไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับหรือไฟหน้าตาเพชรนั่นเอง นะครับก็จะปรับระดับได้นะครับปรับระดับสูงกับต่ำได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะปรับความสูงต่ำได้4ระดับเหมือนกับรุ่น บนๆนะครับ ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหลีด้านข้าง นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเบ้าสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับลักษณะก็จะเป็นเหมือนทรงของไอพ่นเครื่องบินอย่างนี้นะครับ พร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะครับ หลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันนะครับ กรอบ ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นรุ่นยกสูงจะเป็นแบบแนวตั้งและสีเทาเข้มนะครับ กันชนหน้าวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับดูกลมกลืนนะครับ ลดแรงปะทะของลมนะครับสามารถเสริมชุดแต่ง S Sporty ได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแผ่นกันลมมาให้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น กระจังหน้านะครับแบบ Double Dimension สีดำเงา Glossy Black ตัดด้วยสีเทานะครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมขนาดใหญ่เพิ่มความหรูหราแล้วก็มีการเติมแต่ง Kevlar ตรงนี้มาให้นะครับเพิ่มความสปอร์ตลงตัวนับกับ Kevlar ที่บริเวณช่องดักลมด้านบนด้านล่างนะครับ เครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft 4 สูบแถวเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อม VGS Turbo นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลวัตต์นะครับ หรือ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แต่รุ่นที่พี่โนบิตะถ่ายให้ชมกันวันนี้จะเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถ โดยเครื่องยนต์นะครับ จะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อ และเฟืองท้ายให้ทำงานสัมพันธ์กันเพื่อการขับขี่ที่ราบลื่นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่และรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดที่ 6.0 เมตร ทำให้เราควบคุมรถได้คล่องตัวนะครับ ต่อมานะครับแชสซีนะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า แรงดึงสูงทนทานพิเศษแบบ Ultra High Tensile นะครับ ขึ้นรูปแบบ Reinforced เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับรองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้นนะครับ ลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section พร้อมเพิ่มคานตัดขวาง Cross Member ที่ช่วยลดอาการโยตัวของตัวรถนะครับ ต่อมานะครับ ยางนะครับก็จะเป็นยางเรเดียลนะครับ เบอร์ยางติดรถก็ 215/70 R15 เป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 15 นิ้วนะครับ สามารถที่จะเสริมแม็กของรุ่น LDA และ Z ได้นะครับ ระบบเบรกหน้านะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่สำหรับล้อหน้านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแผ่นกันโคลนนะครับ หน้าหลังนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะครับ โคมสีขาวนะครับ หลอดสีส้มนะครับ ต่อมาก็เป็นโลโก้ Cab4 นะครับ สีเทานะครับ กระจกมองข้างนะครับ วัสดุสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับครีบแอโรไดนามิกช่วยในการทรงตัวนะครับ ลักษณะชิ้นกระจกก็จะเป็นแบบมุมกว้างนะครับ ลดจุดบอดเวลาขับขี่ได้นะครับ ต่อมานะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ ออกแบบให้เปิดปิดง่ายนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ชุดไฟเบรกดวงที่ 3 แบบหลอด LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนเมื่อรถข้างหลังวิ่งสวนทางมานะครับ ไม่แยงตาคันอื่นนะครับ ต่อมานะครับ โครงสร้างกระบะท้ายและห้องโดยสารผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษ Ultra High Tensile เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็สามารถดูดซับแรงกระแทกได้นะครับ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบ หลังนะครับแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับแหนบหลังแบบ Long Span ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี WSSP เพิ่มความแข็งแกร่ง พร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบใต้เพลานะครับ ถ้าเป็นรุ่น Highlander และ V-Cross ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น แหนบ เหนือเพลานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแหนบ 2 แผ่นประกบนะครับ แล้วก็ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ต่อมานะครับ ชุดไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบมาตรฐานเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น LDA เขาก็จะเป็นแบบ LED นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรก ตัวนี้ไฟเลี้ยว ด้านล่างไฟถอยหลังนะครับ พร้อมครีบช่วยการทรงตัว Aerodynamic นะครับ ต่อมานะครับ อักษรต่างๆนะครับ โลโก้นะครับ โลโก้ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มี built-in spoiler หลังมาให้ด้วยนะครับ ช่วยในการทรงตัวนะครับ มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ กันชนท้ายยังไม่มีมาให้นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ตัวกระบะท้ายก็ออกแบบให้เปิดปิดง่ายๆนะครับ พร้อม ช่วยผ่อนแรงตรงนี้นะครับ สำหรับมิติกระบะท้ายนั้นนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสิ่งของได้นะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ หรือจะเสริมพื้นปูกระบะ ยางรองกระบะได้นะครับ แผ่นยางรองกระบะนั่นแหละเนาะอ่ะปิดง่ายครับ พี่ใช้มือเดียวปิดเลย นะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ 2 ครับ ตอนที่ 2 มาแล้วนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ภายในตรงนี้นะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำนะครับเนี่ยคิ้วดาบตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ พร้อมมือเปิดประตูสีดำนะครับ แล้วก็มีบุนุ่มนะครับ ที่บริเวณที่พักแขนมาให้นะครับ เป็นบุนุ่มแบบผ้านะครับทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่วางขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับ ใส่ได้หยิบจับสะดวกใช้งานเลยนะครับ สะดวกใช้งานง่ายนะครับ ลำโพงนะครับลำโพงก็ให้มา 4 ตัวนะครับเนี่ย ให้มิติเสียงที่ สมจริงแล้วนะครับ ฟังเพลงก็ได้รับความดังทั่วถึงภายในห้องโดยสารแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสครับเพจนะครับสำหรับกันริ้วรอยตรงนี้มาให้ แล้วก็มีพรมรองพื้นสีดำนะครับ ต่อมานะครับที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็มีการออกแบบเข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังใหม่นะครับเนี่ยทำให้เราปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ลดโอกาสบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ ISOFIX นะครับ จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กเพิ่มความปลอดภัยแก่ตัวเด็กนะครับ เสริมคาร์ซีทนะครับ ตัวเบาะก็สามารถที่จะปรับพับได้นะครับ 60-40 นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสิ่งของนะครับ ขนของไปเยอะๆนะครับ ก็พับเบาะเก็บลงมาอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยพับลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดเครื่องมือนะครับ ชุดเครื่องมือสำหรับซ่อมรถกรณีฉุกเฉิน แล้วก็แม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับ พับลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะยกแขวนได้นะครับ ก็จะมีตัวดึงอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะดึงให้ดูนะครับปุ๊บแล้วก็มาแขวนตรงหัวหมอนได้เลยนะครับโอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นที่วางของอเนกประสงค์ด้านหลังนะครับ แต่ก็ยังไม่มีช่องแอร์มาให้นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแต่ยังไม่มีที่พักแขนมาให้ ก็จะเรียบๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ มือจับนะครับ Assist Grip นะครับ ก็ให้มา 3 ตำแหน่งนะครับ จับขึ้นรถง่ายนะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Central Lock นะครับเนี่ยแล้วก็เป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ผู้โดยสารตอนหลังฝั่งขวา ผู้โดยสารตอนหลังฝั่งซ้าย L กับ R ก็จะเป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกนะครับ L ปรับข้างซ้าย R ปรับข้างขวานะครับ พร้อมกับมีที่วางขวดน้ำดื่มและช่องสอดเอกสารที่ประตูคู่หน้ามาให้นะครับลำโพงนะครับก็ให้ขนาดใหญ่พิเศษมาเลยนะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงนะครับ แล้วก็มีแผ่นรองพื้นมาให้นะครับ แผ่นรองพื้นตรงนี้นะครับพรมรองพื้นนะครับ พร้อม scuff plate ตรงนี้นะครับเนี่ย scuff plate สำหรับการริ้วรอยนะครับ แผ่นรองพื้นอยู่ตรงไหนหรอ แผ่นรองพื้นก็มีมาให้อยู่นะครับ ตอนนี้dealer เขาเอาออกนะครับ ตัวเบาะนะครับ เบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ โอบกระชับ นั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี AVAC นะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับ ลดแรงสั่นสะเทือน ลดความเมื่อยล้านะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะครับ Safety Belt เนี่ยก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับ เป็นแบบ ELR 23 จุดนะครับ พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ปรับเพื่อความปลอดภัยและโดยสารนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตัวเบาะก็สามารถปรับเอนได้นะครับ ปรับเอนได้ เวลาเราจอดพักนะครับ จอดนอนได้เลยนะครับ ที่หน้าช่องแอร์นะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำมาให้นะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นนะครับทำให้เครื่องดื่มเย็นได้ภายในอึดใจเดียวนะครับเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ระบบ Idling Stop Start นะครับ เฉพาะรุ่นเกียร์อัตโนมัติเนาะเวลารถจอดติดไฟแดงนะครับ ก็จะหยุดนะ แต่ถ้าเราแตะคันเร่งรถก็จะไปต่อ ตอนนี้ก็จะเป็นระบบ ESC นะครับ มีประโยชน์มากครับ เวลาเราขับรถในช่วงถนนเปียกนะครับช่วงฝนฟ้าคะนองอย่างเงี้ยเนาะ ช่วงนี้ฝนก็ตกด้วย ก็ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราปิดนะครับ รถก็จะสูญเสียกำลังในการทรงตัวแล้วก็รีดกำลังออกมาได้เยอะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญนะครับ ใช้เก็บเงิน เก็บกุญแจได้นะครับ ล่างสุดก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้า สวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแป้นเบรก ตัวคันเร่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ คอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุทาง <laughs> วัสดุชนิดอันนี้ครับ ชนิดยูริเทนนะครับกำลังจะพูด tungsten silver <laughs> ขออภัยนะครับ พูดผิดพูดใหม่ได้นะครับ พี่โนบิตะเป็นคนตลกนะครับ ให้มันมีสีสันหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถาดวางของอเนกประสงค์นะครับ แต่ก็ยังไม่มีฝาปิดมาให้นะตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆปูพรมด้วยนะครับ กันริ้วรอยได้นะครับ ต่อมานะครับ มาตรวัดนะครับ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ ตามสไตล์รุ่นเขาเลยเนาะรุ่นนี้จะ ไม่ใช่หน้าจอ MID จอสีนะครับ จะเป็นจอขาวดำนะครับ ก็จะบ่งบอกอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เวลาวันที่นะครับ ความเร็วของรถที่ขับไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับ ถ้าเข็มชี้มาเลข 2 ก็จะเป็น 1,200 รอบต่อนาทีนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็ไฟเตือนต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย power แบบ Rack and Pinion นะครับ พร้อม power ช่วยผ่อนแรง แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ วัสดุพวงมาลัยก็จะเป็นแบบยูริเทนนะครับ ตัวพวงมาลัยก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยมีการปรับอยู่ด้านล่างนะครับปรับสูงปรับต่ำนะครับ ดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบความบันเทิงนะครับ ระบบความบันเทิงก็จะเป็นวิทยุ CD MP3 ขนาด 1 ดินนะครับอ๋อไม่ใช่ ขนาด 2 ดินนะครับ ขนาด 2 ดินเนาะถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาก็จะเป็น 1 ดินนะครับ ตัว 2 ดินนี้นะครับก็จะเหมือนกับตัว m ิ X รุ่น Active เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม eject นะครับ เอาแผ่นออก เปิดปิดเครื่องใส่แผ่นนะครับ ตัวนี้ก็เลือกความถี่วิทยุที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอบ่งบอกคลื่นวิทยุนะครับ แสดงแทร็กเพลงต่างๆนะครับ เพิ่มลดเสียงนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะล็อกสถานีวิทยุที่เราต้องการรับฟังได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม media นะครับ radio นะครับ วิทยุเมนูนะครับ voice control นะครับ เล่นเพลงหยุดเพลงต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบโทรศัพท์ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นช่อง USB นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับได้ แล้วก็ช่อง AUX มาให้นะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Single Mode นะครับ ปรับทิศทางลมได้ 3 รูปแบบนะครับ ตัวนี้ก็ปรับทิศทางลมนะออกใส่ตัวนะครับ ก็คือลมแอร์ก็จะมาหาตัวเราเลยนะครับ หมุนมาตรงนี้ก็ออก 2 ระดับนะครับ ก็คือออกที่เท้ากับออกใส่ตัว ด้านล่างก็ออกใส่เท้าอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับ ปรับความแรงนะครับที่เราต้องการได้เลยนะครับ เบอร์ 4 ก็เป็นระดับสูงสุดนะครับต่อมาก็เป็นสวิตช์ A ทับ C นะครับสำหรับเปิดปิดระบบทำความเย็นนั่นเองนะครับ เมื่อเปิดนะครับลมแอร์ก็จะทำความเย็นต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเราปิดนะครับก็จะมีลมแอร์ชืดๆออกมานะครับ ก็จะไม่เย็นนะครับ ก็แนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ปรับความเย็นที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าปรับสุดก็ยิ่งเย็นนะครับ ก็ปรับตามความเหมาะสมนะ แต่ว่าอย่าไปปรับสุดล่ะ มันจะทำให้ อายุการใช้งานของ Compressor Air นั้นนะครับ สั้นลงนะครับ ก็ให้ปรับไปแค่นี้พอนะครับ แต่ว่าคนที่ชอบแช่น้ำดื่มในรถก็ให้ปรับสุดก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ารู้ตัวว่าน้ำตัวเองเย็นแล้วก็พอแล้วนะครับ ก็ปรับกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เลือกแรงลมนะครับ อากาศหมุนเวียนนะครับ ก็คือลมแอร์เนี่ยจะหมุนเวียนอยู่ภายในห้องโดยสารนะถ้าหมุนมาตรงนี้นะครับผลักมาตรงเนี้ยก็จะเป็นรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ เช่นควันพิษต่างๆนะครับก็หมดห่วงด้วย High Efficiency Air Filter นะครับ สามารถกรองฝุ่นได้ถึงระดับ PM 2.5 นะครับ ใส่ใจต่อสุขภาพเลย ต่อมานะครับ ระบบส่งกำลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แบบ Sequential Shift นะครับ มาพร้อมกับโหมดขับขี่แบบ Sport Revtronic นะครับทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ ราบรื่นฉับไวนะครับ ช่วงชักสั้นเข้าเกียร์ง่าย เต็มอารมณ์สปอร์ตนะครับก็มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์มาให้นะครับ Revtronic วิธีการใช้งานก็คือเลื่อนเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ D แล้วก็ผลักปุ๊บเข้ามาหาตัวเรานะครับ บวกเป็นการเพิ่มเกียร์ ลบเป็นการลดเกียร์ลงนะครับก็เพิ่มก็ 1 2 3 4 นะครับ ลบก็ 3 2 1 อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง DC 12 volt socket นะครับ ใช้สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ โดยมีตัวแปลง USB นะครับ หรือจะใส่กล้องหน้ารถก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของถุงลมคู่หน้านะครับ เมื่อมีเด็กอ่อนนะครับ หรือคาร์ซีทมาติดตั้งนะครับ ก็จะต้องทำงานเพียงตำแหน่งเดียวนะครับ แต่ถ้าปกติก็2ตำแหน่งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ SDC นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ เวลาเราขับรถลงเขาลงทางลาดชันต่างๆ แถวภาคเหนือเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่วางขวดน้ำมาให้นะครับ 2 จุดเลย แล้วก็มีคอนโซลกลางแบบมีฝาปิดมาให้นะครับใช้เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็ใช้เก็บของจิปาถะอะไรต่างๆได้เลยที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ใช้เก็บสมุดคู่มือสมุดรับประกันต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะครับ กระจกมองหลังก็จะปรับลดแสงสะท้อนโดยใช้มืออย่างนี้เลยนะครับเนี่ยม่านบังแดดคู่หน้านะครับ ก็ออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีช่องสอดนำบัตรเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่มาให้นะครับเนี่ยที่วางแก้วน้ำฝั่งผู้โดยสารนะครับ มีเหมือนกันนะครับโอเค ระบบความปลอดภัยนะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ ก็มีดังนี้ครับ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EBD ระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัยทั้ง 4 ประตูนะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า 2 จุด เข็มขัดนิรภัยยึด 3 จุดสำหรับที่นั่งตอนหลังนะครับ เข็มขัดยึดนิรภัยแบบ ELR 3 จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับ พร้อมระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้า ระบบไฟหน้า Follow Me Home อ่ะนี่ก็คือระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้นะครับ ก็อ่ะถ้ารุ่นก่อนหน้านะครับ สีบรอนซ์เงินที่รีวิวไปตอนนั้นรีวิวผิด เราก็มาดูคันนี้แทนก็ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค พี่โนบิตะก็ขอตัวไว้กับรุ่นนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับโรคโควิดขอให้จบโดยเร็วที่สุดนะครับ อะไรก็ขอให้มันหายไปในปีนี้เถอะครับ ปีหน้ามันก็ต้องไม่มีแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ